ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับยังมี พระผู้หญิงหรือภิกษุณีอีกท่านหนึ่งครับที่ได้รับคำชมหรือพระพุทธเจ้าตั้งเอาไว้ใน อัครสาวิกาก็คืออัครสาวกที่เป็นผู้หญิงนะครับซึ่งอยู่เบื้องซ้ายซึ่งแน่นอนครับเบื้องขวาเนี่ยเป็นผู้มีปัญญาเบื้องซ้ายก็จะต้องเป็นผู้มีฤทธิ์ครับเหมือนกับ พระสารีบุตรพระโมคคัลลาเบื้องขวาก็คือพระนางเขมาเถรีหรือว่าภิกษุณีเขมาเถรีนะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องซ้ายก็คือท่านที่เราจะกล่าวต่อไปนี้ครับพระภิกษุณีที่เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเนี่ยเกิดในตระกูลเศรษฐีครับอยู่ในกรุงสาวัตถีบิดามารดาตั้งชื่อท่านว่าอุบลวรรณา ที่ได้รับการตั้งชื่อว่าอุบลวรรณาหรืออุบลวรรณาเนี่ยนะครับส่วนมากก็การตั้งชื่อในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะตั้งชื่อตามลักษณะของ ผู้นั้นนะครับอุบลวรรณาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีผิวพรรณเหมือนกับกลีบดอกอุบลสีเขียวนะฮะ ดอกอุบลสีเขียวนะไม่ใช่สีชมพูนะ ก็ถือว่าเกลี้ยงเกลานะครับก็ถือว่าสวยงามเหมือนกลีบของดอกบัวนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเจริญวัยเข้าสู่วัยที่เป็นสาวแล้วเนี่ยนอกจากจะมีผิวพรรณรูปร่างลักษณะงดงามสุดที่จะหาหญิงอื่นมาทัดเทียมได้ ในกรุงสาวัตถีนะครับก็จึงเป็นที่หมายปองแล้วก็ต้องการของพระราชาและมหาเศรษฐีทั่วไปทั้งชมพูทวีปเลยนะครับชื่อเสียงความงดงามโด่งดังมากซึ่งก็ต่าง หนุ่มๆทั้งหลายนะครับใน วรรณะที่ค่อนข้างทัดเทียมกันเนี่ยมาสู่ขอเพื่อที่จะอภิเษกสมรสนะ มากเลยทีเดียวนะครับ แต่เศรษฐีผู้เป็นบิดาของนางเนี่ยก็รู้สึกลำบากใจ ด้วยคิดว่าเรานะไม่สามารถที่จะรักษาน้ำใจของคนทั้งหมดเหล่านี้ได้เราควรจะหาอุบายทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้สักเรื่องหนึ่งสักอย่างหนึ่ง เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็จึงเรียกลูกสาวมาถามว่าแม่อุบลวรรณาเจ้าจะสามารถบวชได้หรือไม่นางได้ฟังคำของบิดาแล้วก็รู้สึกร้อนไปทั่วสารพางเลยเหมือนกับมีคนเนี่ยเอาน้ำร้อนที่กำลังเดือดนะครับมาลดใส่ร่างนางสัก100 ครั้งลาดลงตั้งแต่ศีรษะของนางด้วยว่านางเนี่ยได้สั่งสมบุญมาตั้งแต่อดีตและการเกิดในชาตินี้ก็จะเป็นชาติสุดท้ายของนาง ดังนั้นนางจึงรับคำของบิดาด้วยความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเศรษฐีผู้เป็นบิดาจึงพานางไปยังสำนักของภิกษุณีสงฆ์แล้วก็ให้บวชเป็นภิกษุณี เมื่อภิกษุณีอุบลวรรณาบวชได้ไม่นานก็ถึงวาระที่จะต้องไปทำความสะอาดโรงอุโบสถเธอได้จุดประทีปเพื่อขจัดความมืดแล้วก็กวาดโรงอุโบสถเห็นเปลวไฟที่ดวงประทีปแล้วยึดถือเอาเป็นนิมิตขณะที่กำลังยืนอยู่นั้นก็ได้เข้าฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์แล้วกระทำฌานนั้นให้เป็นฐานเจริญวิปัสสนาก็ได้บรรลุเป็นพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทั้งหลายณที่นั้นนั่นเอง เมื่อ ภิกษุณี ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้เที่ยวจาริกไปยังชนบทต่างๆแล้วก็กลับมาพักที่ป่าอันธวัน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคยังไม่ได้ทรงบัญญัติห้ามภิกษุณีอยู่ในป่าเพียงลำพัง ประชาชนก็ได้ช่วยกัน ปลูกกระท่อมไว้ให้ในป่าพร้อมทั้งเตียงตั่งกั้นม่านแล้วก็ถวายเป็นที่พักแก่ พระเถรี ฝ่ายนันทมานพผู้เป็นลูกชายของลุงของพระเถรีของ พระนาง อุบลวรรณาเถรีเนี่ยนะครับก็มีจิตหลงรักนางตั้งแต่ยังไม่ได้บวชเมื่อได้ทราบข่าวว่าพระเถรีมาพักที่ป่าอันธวันใกล้เมืองสาวัตถีจึงได้ถือโอกาสขณะที่พระเถรีเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีนั้นเข้าไปอยู่ในกระท่อมหลบซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง เมื่อพระเถรีกลับมาเข้าไปในกระท่อม ปิดประตูแล้วนั่งลงบนเตียง ขณะที่สายตายังไม่ปรับเข้ากับความมืดในกระท่อมนันทมานพก็ออกมาจากใต้เตียงตรงเข้าปลุกปล้ำข่มขืนพระเถรีซึ่งพระเถรีจะร้องห้ามว่า
เจ้าคนพาลเจ้าอย่าพินาศฉิบหายเลย เจ้าคนพาลเจ้าอย่าหาเรื่องพินาศฉิบหาย
เลย นันทมานพตอนนั้นก็หน้ามืดตามัวไม่ยอมเชื่อฟังได้ทำการข่มขืนพระเถรีสมปรารถนาแล้วก็หลีกหนีไปพอเขาหลบหนีไปได้ไม่ไกลแผ่นดินใหญ่ก็มีอาการประหนึ่งว่าไม่สามารถจะรองรับน้ำหนักของเขาได้จึงอ่อนตัวยุบลงแล้วนันทมานพก็จมดิ่งลงไปในแผ่นดินไปเกิดในอเวจีมหานรกในทันทีฝ่ายพระอุบลวรรณาเถรีก็มิได้ปิดบังเรื่องราวที่เกิดขึ้น ได้บอกแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นแก่ภิกษุณีทั้งหลายต่อจากนั้นเรื่องราวของพระเถระหรือพระเถรีผู้เป็นภิกษุณีก็ทราบถึงพระบรมศาสดาพระพุทธองค์ได้ตรัสคาถาที่เป็นภาษิตว่า
คนพาลย่อมร่าเริงยินดีในบาปกรรมอันลามกที่ตนได้กระทำแล้วประดุจว่าดื่มน้ำผึ้งที่มีรสหวานจนกว่าบาปกรรมนั้นจะให้ผล จึงจะได้ประสบกับความทุกข์เพราะกรรมนั้นอย่างสาสม
เมื่อการเวลาล่วงไปภิกษุทั้งหลายก็สนทนากันในโรงธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์ของพระนางอุบลวรรณาเถรีนั้นว่าท่านทั้งหลายเห็นทีพระขีณาสพทั้งหลายคงจะยังมีความยินดีในกามสุขคงจะยังพอใจในการเสพกาม ก็ทำไมจะไม่เสพเล่าเพราะท่านเหล่านั้นมิใช่ไม้ผุมิใช่จอมปลวกอีกทั้งเนื้อหนังร่างกายทั่วทั้งสรีระก็ยังสดอยู่ดังนั้นแม้จะเป็นพระขีณาสพก็ชื่อว่ายังมีความยินดีในการเสพกามนี่คือคำสนทนาพูดคุยของภิกษุผู้บวชใหม่ทั้งหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการโจษจันกันนะโดย คิดกันหรือว่าพูดให้มีความ สนุกกันนะฮะแต่ว่า ในขณะที่พูดคุยกันเสียงอื้ออึงอยู่นั้นเนี่ยพระบรมศาสดาก็ได้เสด็จมาพอดี พอเสด็จมาก็ตรัสถามว่าคุยกันเรื่องอะไรภิกษุเหล่านั้นก็คุยกันสนทนากันด้วยความซื่อนะครับก็ได้เล่าให้กับพระพุทธเจ้าฟัง เมื่อทราบแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสว่า
ภิกษุทั้งหลายพระขีณาสพทั้งหลายนั้นน่ะไม่มีความยินดีในกามสุขหรอก ไม่เสพกามเปรียบเหมือนหยาดน้ำเนี่ยตกลงบนใบบัวแล้วไม่ติดอยู่ ย่อมกลิ้งตกไป แล้วก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาดย่อมไม่ติดตั้งอยู่บนปลายเข็มที่แหลมฉันใด ขึ้นชื่อว่ากามก็ย่อมไม่ซึมซาบไม่ติดอยู่ในจิตของพระขีณาสพฉันนั้น
ต่อมาพระบรมศาสดาก็ทรงพิจารณาเห็นภัยอันจะเกิดแก่กุลธิดาผู้เข้ามาบวชแล้วพักอาศัยอยู่ในป่าคนเดียว อาจจะถูกคนอันธพาลพวกลามกเนี่ยเบียดเบียนประทุษร้ายได้ และก็จะทำอันตรายต่อการประพฤติพรหมจรรย์ด้วย จึงรับสั่งให้เชิญ พระเจ้าปเสนทิโกศลมาเฝ้าแล้วก็ตรัสให้ทราบพระดำริแล้วขอให้สร้างที่อยู่อาศัยให้กับ เหล่าภิกษุณีสงฆ์ที่บริเวณใกล้ๆพระนคร ตั้งแต่นั้นมาภิกษุณีก็มีอาวาสอยู่ในบ้านในเมืองเท่านั้น พระอุบลวรรณาเถรีปรากฏว่าเป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆดังจะเห็นได้ ในวันที่พระบรมศาสดากระทำยมกปาฏิหาริย์นั้นพระเถรีก็กราบ ทูลอาสาขอแสดงฤทธิ์เพื่อต่อสู้กับผู้เดรัจฉีแทนพระพุทธเจ้าด้วย และก็ทรงอาศัยเหตุนี้จึงได้ทรงสถาปนาอุบลวรรณาเถรีไว้ในตำแหน่งอัครสาวิกาเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในด้านเป็นผู้มีฤทธิ์และก็ตั้งอยู่เป็นอัครสาวิกาเบื้องซ้ายทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของภิกษุณีที่ชื่อว่าอุบลวรรณาเถรีหรืออุบลวรรณาเถรีนะครับเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าเป็นพระขีณาสพที่ถูกอันธพาลข่มขืน และก็ได้รับผลทันทีอยู่ในนรกอเวจีจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมิได้ผุดได้เกิดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความเจริญในธรรมแบ่งบุญแบ่งกุศลด้วยการกดไลค์กดแชร์ไปนะครับอย่าลืมกดติดตามอาจารย์เช้า Channel สวัสดีครับ